บ่มันถนัดแล้วไว้แต่ซ้ำนี่ระยะมันตกล่าง
ตกลุก
อืมตกตก อืมตกตกต่ำตกตกต่ำ โอนจะลูอีหนูตกต่ำ โอนจะลูกะอีหนูตกต่ำอีนั่นสิข้อตก <laughs> โอ้ย ลูกกูจะข้อตกแม่
พี่เพชร เอ้ยนี่ อืม
โอนจะลู โอนจะรู้อีหนูตกต่ำ
โอ้
ว้ายอีหลาจะตกเด้อ รอไว้ดีๆ หนูไปเราจะสิไปใส่มาหยัง เอ้ย
สิไปใส่ได้เอาลงจากอูแล้วบ่ยอมลงเนาะ
อันขุดดินใส่รถให้จักสองถุงเลยเด้อ เอาดินไปแพร่ทั้งขุนเนี่ย ยินบ่พะเล ขุดดินใส่รถให้จักสองถุงนะเสียไปแพร่
เอาไปปลูกแล้ววะ
ปลูกกันเนาะเขาจะปลูกผักวะ
พี่เพชร
ได้สอบเนาะ
เพชรจ๋า
ว่ามันมีดินที่หลังบ้านของมันงามนะ
เพชร
อีหลีนี่คนเอาไปปลูก
จ้าอี
เขาซื้อให้ผักมาหมู่บ้าน
เดี๋ยวนะ เรียนหนาใจไอ อ่ะพี่พลอย ไอ้คนเจ้าของดึกทีมอ่ะเหลือแต่ของไอ
มันหลุดมือมัน
เอาติ
อันนั้นมันจะดินหินแห่ก็ดินดากขี้ตมมันไหม แข็ง
ดินงามอย่างเดียวนี่ปลูก
อ่ะกินกินกินอ่ะกิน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  เอาลงใส่อูน้ำกันจะได้จึงอยู่ทิ้งนิ่ง
เอาลูกแฝดเป็นสิละแฝดกันนั่นเจอนะแฝดเลือ กระเป๋าผู้ใด
บ่หูเอาใส่หนารถไปฮะ
เอาเอาเอา
นิ่งแท้ นิ่งดีครับ
เตี้ยเตี้ยเตี้ย อีหลานที่หอพ่อจ๋าบ่ พ่อเด้พ่อบอยเด้ พ่อเอิ้นพ่อเด้ พ่อ
ทำงาน
พ่อจ๋า พ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหน ย่ามาหาหนูแล้ว พ่อจ๋า
เออ
จะแกะ
จะแก่ใส่ลูกโอ้ผุนก็แก่อีหลี
ไป
<laughs> ฝุ่นอยู่ต้านเฮียนเพิ่นเพิ่น
ที่ไหนแกเหลียวเห็น ก็แก่ทีละ แก่มันห่องวางไหน
ตุ๊กแก
ก็แก่แล้ว
ใครงอแงตุ๊กแกกิน
ตับตับตับ กินตับไป ตุ๊กแกจะกินตับ
เอาหัวเราะปิดปากทำไง หัวเราะปิดปากทำไงพี่พลอย อืมน้องคอยเดี่ยวเลย อุ้ยอันน้อยหลังบ้านแห่งน้อยไง
บ่พ่อสอนน้อยๆสอนมันดู
อีหลีโดกอีหลีบุตรจนว่าเดี๋ยวไม่คำไว้ต้นไหนก็ได้ นี่แม่ต้นนี่แม่ มอมีหอดใบไหม
น้องพี่ไปกับเป็น บ้านยายแตนเนี่ยค่ะ บ้านยายแตนบ่มีบักฮุงจักต้นเลย นี่ก็บ่เป็นหน่วย ข่อยว่าสอนเขาเจ้าข่อยขอหอดินเขาเจ้าเด้อข่อยเมียปลูกบักฮุงโอ้ข่อยเมียปลูกบักพริก จะปลูกใส่กระถางเอา
กับแก
ไหน โอ้ กับแจ้ โอ้แม่นี่ดีวะ
แก
แจ้ ใครงอแงตุ๊กแกกิน ตับตับตับกินตับใครตับน้องเพชรหรือพ่อพลอย หืม ใครร้องเพลงอยู่นั่นน่ะใคร
แม่จ๋า
แม่โอ้
โอ้เพิ่นว่าแม่ <laughs>
พ่อพ่อร้องยัง พ่ออยู่ไหน พ่ออยู่พ่อไปทำงาน พ่อไปทำงานจ้า พี่เพชร ไหนเพชรคนไหนชื่อเพชร
เออเก่งมา
เก่งจังเลย
กคนไหนชื่อพลอย
พลอยคนไหนคนไหนพลอยชื่อพลอย
เพชร
เออ
จะขวางซื้อเพชรสิมายกมือจังได
ยกมือขึ้นกันไอ้ชื่อพลอยยกมือขึ้น
<laughs> ตัวใหญ่แล้วมาดิคนไหนชื่อพลอย คนไหนชื่อเพชรยกมือขึ้น
โอ้
เย้
อีหล่ากะเจียงคือกันละวะ
ยาปัญญาลันตก <laughs> มาเหียคือจังถอบเขาเด้
ย่านร้านกระตุก ลูกเองฮะ
เอาไหมถามไหม
คนไหนชื่อเออเออ ก็จริงง่าย จะขึ้นแล้วหล่นจ้ะ เอาคืนนี้มา อึบ อึบเหลือคนเดียววัน หนึ่งสองหนึ่งสอง อ่ะนอนนอนนอนเออ
พี่เพชรไปไหนลูก
เออเออเออ ไม่
เอาเพื่อนเอิญน้องเพื่อนมา
โอ้มาแม่เพชรมาพี่มาพี่พี่พลอยเรียกมานี่เลย นี่ไงน้องอยู่นี่น้องอยู่กับย่านี่กับย่า
ไอไอ
ไอ้บวยไอ้ เที่ยวชัยภูมิไหม
อ่ะเต้นเต้นเต้น เฮ้ย
เราจะไปเที่ยวชัยภูมิ
เออจะบุ้ม
ชัยภูมิไหม ไปย่างปลา กินไหมย่างปลากินไหม
พี่ขวัญไม่ได้มาค่ะ
ไม่ไม่ไม่ ยังไงไม่ไปมากวน
ไปใส่เหรอแม่ ไม่ไปหรอกลูก
กวนไม่ไปไม่ไป
ขวัญพี่ขวัญอยู่ไหน
หิวหิว
พี่ขวัญอยู่บ้าน ขวัญอยู่บ้าน
ขวัญอยู่บ้าน
ขวัญ
พี่ขวัญอยู่บ้านกับยาย กับยาย
โอ้แม่ว่าจะได้ง่ายร้านมันทางปุ่นตื่ ไป พ่นมันเหลือมาทางนี้เหรอไป ไปบ้านไปไปบ้านไป ไปไหม ทุกคนคะหนูขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะหนู ถึงได้ง่ายได้ง่อยไปบ้าน พอดี